ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับตอนนี้มาอยู่กับเจ้าอาวาสวัดสระจันทร์
อืม
นะครับ พระอธิการ
อนันต์
อนันต์
อนุตตโร
อนุตตโรนะครับกับวันนี้วันที่ยี่สิบห้าธันวาคมหกแปดนะครับก็จะมีงาน
จ้ะ
ฝังลูกนิมิต ก็วัดสระจันทร์ยี่สิบ เจ็ด
เจ็ดธันวา
ธันวาคมหกแปดถึงวันที่
ถึงที่แปดมกรา
แปดมกราคมหกเก้า
เก้า
ตัดหวายวันที่
แปด
แปดช่วงเวลาไหน
ถ้าตัดหวายก็สามโมงเช้า
สามโมงเช้า
จ้ะจ้ะ
อันนี้ก็อ่าลองลองลองเล่าข้อมูลที่ไปที่มาแล้วก็
อ่า อ่า
มีอะไรยังไงพอสังเกตครับครับหลวงพ่อเจ้าไว้
อ้าวก็ นั่นแหละก็สร้างโบสถ์มาตั้ง ห้าหกปีด้วยแหละเนาะก็เลยว่า
สามบทมาห้าหกปีตอนนี้เซสเรียบร้อยยังครับเนี่ย
เสร็จสิ้นสมบูรณ์ เรียบร้อย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ตอนนี้ก็
จ้ะ
พร้อมที่จะเขาเรียกว่า มันจะสมบูรณ์ก็ต้องฝังก็เรียกฝังลูกนิมิตฝังไป
จ้ะ
ใช่ไหม
ก็ได้รับวิสุทธิราชทานวิสุงคามเสมาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
หัวเรียบร้อยแล้ว
ก็เลยจัดงานฉลองเพื่อกำหนดตัดหวาย ก็เป็นการ นั่นแหละจึงจะเสร็จสิ้นสมบูรณ์จึงจะเป็นโบสถ์ได้ เนาะ
ตอนนี้ก็ ลองเล่าการทำงานคร่าวๆสักหน่อยแล้วก็ความพร้อมพร้อมจะกี่เปอร์เซ็นต์ครับตอนนี้
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
เอ้ามันจะถึงงานเลยบอกเก่าสิมันต้องร้อยแหมหรือยังไง
มันเหลืออีกสิบเปอร์เซ็นต์
ดูว่า โอ้ย
เออ
วันนี้ยี่หกยี่ห้ายี่หกยี่หกเดี๋ยววันเดียวพรุ่งนี้
อืมพวกนี้ก็ต้องลุยเต็มที่
ขาดตรงไหนยังไม่เหลือห้องน้ำก็เสร็จแล้วนะ